อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เรียบร้อยผมโซนเลยแค่นั้นแหละ ร้องเดี๋ยวไว้อยู่นู่น ร้องดิ ร้องอยู่บนเสาก็ร้อง ไอ้นี่เอา perk นกมาแน่นอนครับไม่ร้องอย่างเงี้ยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ ต้องบอกแล้วว่าช่วงนี้เซอร์ปั่นไฟกันเร็วมากๆนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะครับผมเจอจนผมปวดหัวเลยนะครับผมคือเล่นกี่ครั้งเนี่ยแม่งก็แบบปวดหัวเพราะว่าเจอแต่พวกนักปั่นไฟนะครับ คือมันจะชอบเอา แบบว่า perk เอาไว้ปั่นไฟนะครับผมซึ่งผมแม่งโคตรรำคาญนะครับไม่ว่าจะเป็น perk อยู่ใกล้ฆาตกรแล้วปั่นไฟเร็วถอนโทเทมแล้วปั่นไฟเร็วปั่นกับเพื่อนเร็วอะไรเงี้ยมันก็เอามากันจนแบบเวลาเราไล่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไล่ไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยก็ในคลิปนี้ผมจะลองเล่นตัว The Plague นะครับผมก็คือตัวอ้วกนะครับผมก็จะมาดูกันว่ามันยังจะอยากจะปั่นกันอยู่ไหมเพราะว่าตัวอ้วกเนี่ยเราสามารถอ้วกใส่เครื่องได้นะครับถ้ามันมาแตะมันก็จะโดนอ้วกนะครับ ซึ่งเซต perk ที่ผมเอาไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีอันแรก แขวนคนเสร็จเราจะกระทืบเครื่องเร็วไม่ใช่กระทืบเครื่องแรงนะครับ 30% แล้วก็ ถ้ามีคนพังโทเทมแล้วเราไปจุดโทเทมนะครับผมจะกลายเป็นโทเทมไฟเนาะแล้วก็ จะทำให้เซอร์ปั่นช้าลงนะครับผมก็ ถ้าครบ5กองนี่คือจะแบบ OP มากนะครับผมจริงๆกองเดียวก็ปั่นไฟโคตรช้าแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นโทเทมที่เป็นโทเทมร้องนะครับถ้าเราตีคนเจ็บแล้วมีคนที่อยู่ในระยะ หัวใจเราอ่ะก็จะร้องนะครับ แล้วก็จะมี โทเทมของเล่นนะครับผมก็ถ้าโดนแขวนปุ๊บ คนที่โดนแขวนจะติดตาบอดนะครับก็เหมือนกับว่าบังคับให้เขาไปพังโทเทมพอพังโทเทมแล้วก็จะเอาโทเทมของเล่นไปจุดนะครับก็จะทำให้เขาปั่นไฟช้าเนาะ add-on ก็จะเป็น ระยะเวลาของการ ปนเปื้อนเพิ่มขึ้น20แล้วก็ อันนี้แพร่ไปที่วัตถุเพิ่มขึ้น30นะครับก็เป็นแบบว่า ของ เอาไว้เวลาอ้วกใส่เครื่องนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งพูดไปยังไม่ทันขาดคำก็เจอนักปั่นไฟแล้วผมว่ามาปั่นไฟแน่นอน โบสถ์น้อยของบาทหลวง ด่านนี้ก็ เล่นได้อยู่นะครับ เกิดมาก็อ้วกใส่เครื่องนะครับผมพยายามอ้วกใส่เครื่องไว้นะ เขาเกิดกันทรงนู้นแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีพวกแบบว่ามาแอบปั่น มันจะเป็นพวกที่แบบว่า เวลาเราไปใกล้มันอ่ะมันจะแอบเว้ยผมเจอบ่อยมันจะชอบเล่นอย่างเงี้ยแบบผมปวดหัวมากรอบนี้ต้องโดน set perk ผมละ อาจจะเสร็จเครื่องเลยนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยจริงๆนะ พวกเอากล่องมา เจอเอด้าปั่นอยู่ตอนนี้ อ้วกไปก่อน อ้วกไปอ้วกไป ยังอีกเหรอ โอเคเรียบร้อย แสดงว่าเอด้าปั่นโซนนู้นครับโซนที่ผมอันนี้ ผมรีบแขวนแล้วผมจะรีบไป แล้วก็โซนนู้นมีเห็นมีเดอะไวท์ด้วย โอเคลอง มีคนแตะเครื่องนะครับ ใครเอ่ยโอเคเอด้าปั่นอยู่ตรงนี้ โดนกระทืบแรงแน่ โอเค <laughs> แม่งยัดระเบิดไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกปั่นไฟเร็วปั่นเร็วกันดีนัก ร้องร้อง โอเค ไอ้พวกปั่นไฟเร็วต้องโดน คนนี้ติดไม่รู้ตัวนะเขาคงไม่รู้ว่า อะไรครับเนี่ย นี่ไง เดอะไวท์มันปั่นตรงนี้แต่ต้องเอาให้มันติดอ้วกนะ ร้องกันให้ละงมร้องกันให้ละงม เอด้าเนี่ยจะกลับไปปั่นเครื่องเดิมครับ ดูว่า เราไม่รีบอยู่แล้วครับโอเคมาช่วยเปล่า เดี๋ยวไว้มาช่วยหรือเปล่า ไม่ช่วยหรอ อ้วกแดงเลยนะอ้วกแดงแล้วนะ ไม่ช่วยจริงหรอ ไม่ช่วยจริงหรอฮะ วิเกือบโดน เรียบร้อยผมโซนเลยแค่นั้นแหละ ผมโซนเลยแค่นั้นแหละ พวกปั่นไฟเร็วไม่ค่อยสนใจเพื่อนด้วยเดประเด็นน่ะ ร้องเดี๋ยวไว้อยู่นู่น ร้องดิ ร้องอยู่บนเสาก็ร้อง ไอ้นี่เอา perk นกมาแน่นอนครับไม่ร้องอย่างเงี้ย ไอ้ perk นกที่เป็น perk อันนั้นอะ เวลา มันโดนเจ็บหรือว่ามันร้องมันจะอันนี้ อย่ามาเนียนเดี๋ยวไว้อย่ามาเนียน เชื่อเมื่อกี้วิ่งมาไปไหนละ เนี่ยมันไปแตะ เอด้าว่ะ มนรักนักปั่นไฟพวกเนี้ยมนรักนักปั่นไฟ ผมเห็นละ ปาดอุ้ยไม่โดนได้ไง ปาดเอ้ยตรงนั้น ปาดอีกทีนึงโอ้โหเรามีเขียวอะ หลอกมา เรียบร้อย ติดอ้วกกันละงมไปพวกนักปั่นไฟ พวกนี้ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว หลายครั้งหลายคราว พวกนี้แม่งหลายครั้งหลายคราว อยู่โซนนู้นกัน ไอ้ ลอรี่ไป ล้างอ้วกตรงนู้นผมว่าน่าจะปั่นเครื่องนู้นแหละ เมื่อกี้มันพังโทเทม แน่มันปั่นตรงนี้แหละนะ พี่ก็อ้วกใส่เลยแล้วกันเนี่ยนั่นแหละ เอดาแม่งปั่นอย่างเดียวเหรอ จะวิ่งไปช่วยจริงหรอ ไปช่วยจริงๆหรอ เอาจริงๆหรอ มันจะเจ็บตัวเอาไหม sniper นะ sniper นะ <laughs> โดนด้วย ปาด ปาดอีกทีนึง <laughs> ผมบอกเลยนะอ้วกแม่งของจริงอะ จริงแม่งไอ้เหี้ยมัน คืออ้วกอะเวลาที่มันได้อ้วกแดงนะเว้ยคุณจุกยากมากเลยถ้าคุณไม่เจอ safe zone อะ มันยากมากที่คุณจะจุกอ้วกโดยที่คุณไม่มี safe zone อะ เพราะว่าอ้วก มันยิ่งกว่าแบบว่าไงอะอ้วกแดงอะมันสะบัด สะบัดเป็นหนอนเลยเมื่อกี้เห็นปะคุณจะหลบยังไงอะมันหลบไม่ได้เมื่อกี้ เขาปั่นไฟกันอย่างเดียวนะเกมเนี้ย ปั่นไม่ค่อยสนใจอะไรอะ ปั่นใจไม่ใช่ปั่นไฟไม่สนใจเพื่อนเลย โอ้โหแล้วมันเจอคนเดิมมาดิ โอ้โหดันเดอะไนท์ ด่านนี้ก็เอาจริงๆผมว่าเล่นยากอยู่นะมองรอยเท้าอะไรเงี้ย มันแดงอะมันแดงไปหมดเลยอะ ไม่รู้จะใช้คำว่าเล่นง่ายหรือเล่นยากดี นี่เกิด ไอเอด้านี่มาถึงน่าจะแตะเครื่องก่อนอะดูจากทรงแล้ว กับไอเดอะไวท์เนี่ย ไอพวกนี้มัน สายปั่นอยู่แล้ว เครื่องนี้ป่าวะ คิดถึงเลยเอดาคิดถึงยังเลย ฟาดไปก่อนเลยละกัน วิ่งฉีกเลยวะ จัดไปก่อนจัดไปก่อนจัดไปก่อน จัดไปก่อนจัดไปก่อนจัดไปก่อน เน้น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 อ้าวโหเรามาวิ่งตรงนี้ไม่มีไม้ดิ มันไม่มีไม้อะดิ จัดไป อีกสักจึก โอ้ร้องร้องร้อง ร้องให้เรางมร้องให้เรางม เครื่องบนนี้ปั่นได้เยอะอยู่นะ อ้วกใส่ไปมีคนไปช่วยแล้ว เมื่อกี้มัน นี่ไง ใช่วะทำไมเมื่อกี้เหมือนมีคนวิ่งไปช่วยเลย ลองดิ ไปช่วยแล้ว ซ้ำดิรออะไรอ่ะ โหทำไมเขาชอบมาเล่นขอบแมปอ่ะ จะเอตัวเอง ไอพวกปั่นไฟต้องเอาก่อน รู้ไว้เลยนะ พวกปั่นไฟ คุณจะเป็นเป้าหมายของ ฆาตกรเขาแน่นอน ไอ้เฮียนั่นเอด้าแน่นอนกูดูทรงละ กูดูจากทรงละ ใช่แน่นอน ไอเอด้านี่ต้องโดนผมหนักๆ เอด้าต้องโดนหนักๆ ปั่น ผมจะโซนด้วย โซนฝั่งนี้แหละ ดูที่ใครมันมาช่วยวะ คุณผู้ชมมาถึงไหม โอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง วิ่งไปอีกหน่อยแล้วกัน เขามาเล่นขอบแมป โดนละ เอด้าดูเพื่อนมึงไว้ดูเพื่อนมึงไว้เอด้า ไอพวกนักปั่นไฟอะโดนกู ไม่เสามันไกลวะ ขอบแมปไม่มีเสาเลยอะ ดูไว้นะไอพวกนักปั่น แม่งเลย โอ้ดูมันนี่ขนาดนี้นะ มันยังเอาได้นะ โซน ไปนู่นละเอดาไอ้เหี้ยเอดานี่ต้องเอาก่อนตัวปั่น ตรงนี้ไม่มีอ้วกแดง ไม่เป็นไร อะไร สองคนเลยไหมแค่นั้นแหละ สองคนเลยไหม เอาเดินติดเลยมันเดินติดเลย โอ้ อันนี้ต้องเอาก่อนเลยตัวนี้ตัวอันตรายปั่นไฟเร็วกว่านี้นะ ไม่อยากจะคิดถ้ามันมากันสี่คน ขนาดมาสองยังยุ่งเลยเฮ้ยมันโดนแขวนมันยังไม่ค่อยสนใจนะเอด้า แม่ง ใจคอแม่งจะปั่นปั่นอย่างเดียว มีคนมาช่วยละ พี่บอกแล้วไง ไอ้นั่นจะไปช่วย จะไปช่วยเหรอ จะไปช่วยหรือจ้าน้อง ฟาดเข้าไป ปล่อยครับปล่อย เอด้ามันอ้อมเอด้ามันอ้อมมีการอ้อมไหมเอด้ามีการอ้อมมาเลย ไปดึงเลยหรือเปล่าล่ะไปดึงเลยหรือไม่ คุณเอด้า ปึ๊บ แกล้งว่าจะพังไม้แต่ยังไม่ได้พังอะดิ จบนะเอด้านะเองไม่ยอม ไม่ค่อยช่วยเพื่อนนะครับ ก็ต้องโดนนะปั่นอย่างเดียว ไม่รู้มันจะเจนรัดกันไปถึงไหนนะเพราะว่าจริงๆถ้าปั่นอย่างเดียวแต้มมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ลงไม้เองปะเนี่ย ไปขึ้นสู่ยอดเสา โทเทมไม่ได้จุดด้วยนะเกมนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสายนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผมแต่ก็พยายามคุมโซนเครื่องให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่า บางครั้งปั่นกันเร็วแล้วเราโซนเครื่องไม่ดีก็ ลวกเหมือนกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปละนะครับผมบ๊ายบาย